เป็นเรื่องเลยแล้ว รัฐบาล สวัสดีครับผมคือ ยักษ์โนเนมไม่ใช่
นี่
King of God <laughs> เนวิ
เพลงนี้แก ไอเพลง
Dark of Evil Dark of Evil
เราเอา
เสร็จกู
จะ โอ้โหยังไม่ได้กดเดินเลย
<laughs> คือซาตาน
กูก็คือพระเจ้า
ใช่
ทำไมไม่ไปเล่นทำไมไม่เล่นให้คนด่าเยอะๆเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่นแล้ว รอเล่นงานนี้จบ
แล้วเราจะตามมันยังไงอ่ะ <laughs> คิดดูด้วย
เดี๋ยวไปห้อง
เดี๋ยวเจอเช็คด้วยอ่ะ <laughs> เช็คใครไม่รู้กูรู้จักมัน
เสียงใครวะเนี่ย
คน
ดูว่าดู
<laughs> เหรอ
เออ
<laughs> เสียงกูจะมีเสียงแต่เสียงไหมเนี่ย นะครับ โอ้ย
ไกลขนาดนี้ไม่ยังตายกากมาก
เปิดหนุมานอยู่ไหน
อยู่บ้าน นั่งเล่นเกม
เนาะ
ไปฟังทศกัณฐ์พี่ด้วยนะ
ไอ้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์วะ
ร้องไว้ในเฟซอะ
ฮะ
ทศกัณฐ์ไง
ไอ
เอ๋
อ๋อไอคนที่แบบอะนะ อ๋ออยู่แล้วอ๋อ
ไม่ใช่
เล่น เพลงนี้แด่
ที่พี่ร้องอะ
อ๋อ อ๋อ
หิวจะตายอยู่แล้ว <laughs> ไอ้หรอกไอ้ พวกหนุมานอยู่ไหนวะ
โอ้ยตกใจ
ขอจับหน่อยเออทำไมมันไม่ลง ทำไมมันไม่ลง
ใครตายวะ
ใครเปิดเพลงอะไรวะ
ใครตายวะ เดี๋ยวเราจะ
โอ้ตาย
เนี่ยพี่หนึ่งหนึ่งศพละหนึ่งศพ
เออ แต่งั้นสวย
ขอแสดงความเสียใจกับ พี่ยูง
กับนกยูงด้วย
เขาได้ตายไปแล้ว
เล่นเล่นนะ เล่นตรงๆไม่ เหรอ
เออใช่ไอ้ยอกเนอร์เนมอยู่ไหนวะ
อยากรู้ว่าใครสับมีดเล่นวะแบบ
มีคนเดียว
ใคร
ยอก
มาเหรอ
ใช่
โอ้ขอร้องอย่าทำอย่างนี้มันเสียสมาธิมาก สับแล้วสับอีกเนี่ย
เอ้ยตามมาทำไม
แน่ โอ้ นั่นไง
เออ
สองศพสองศพ
<laughs> สองศพเลยเว้ย
อีกศพหนึ่งพอดีไปเที่ยว
แสดงว่าปั้นปั้นปั้นซื้อใช่ไหมซื้อปืนมา
ใช่ ปันมันเกรียน
เออ เออ โอเค
ยอ
เดี๋ยววันจันทร์นะ มีคนอยาก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จะเล่นมีคนอยากจะเล่นด้วย
ใคร
ใครอะปาล์มบอก
แล้วเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ
นั่นแหละใครวะ
คนนี้เขาเล่นเก่งนะมั้ง
กายอะ กาเหรอ โอ้ยอยากชัวร์ไม่ดูอะ
อะไรนะ
มันบอกว่ากายเล่นเก่งเหรอ
กายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่การไม่ใช่
จริงดิ น่ะเห็นไหมกูบอกแล้วกายไม่น่าเก่ง
ใครอะใคร
นะ
ใคร
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้ชาย
เพื่อน
ไม่ใช่อ่ะใช่เพื่อนอ่ะ
ใช่เพื่อนเหรอ
ก็เป็นคนมันเล่นเก่งจริง
ใช่เพื่อนเหรอไม่ใช่ไม่น่าใช่อ่ะไม่ใช่ไม่น่าใช่เพื่อน
ไม่น่าใช่อะ
อ้าวทำไม
อ้าวอาจจะเป็น
<laughs> กูรู้แล้วปั้น มึงคิดอะไรอ่ะ
ตายแล้วนะ
ไอ้ป๊อปปะ
ไม่อ่ะเขาอยาก
ไอ้ป๊อปปะ
ลองเล่นดู
ใช่ป๊อปปะ
เขาอยากลองเล่นกับไอ้กายหรือเปล่า
ไม่ใช
อืม่ใช่
เขาบอกว่าอยากเล่นกับผม
เปล่าพี่บอกเองแหละบอกว่ามาแก้แค้นให้หน่อย บอกว่าเออวันจันทร์เออ
นะครับ
มันจะเล่นไม่ได้มันจะไม่ว่าง
เออวันจันทร์ผมเป็นไม่ได้แม่ด่า
ใช่แม่ด่า
เด็กดีจริง
เด็กดีอยู่แล้วโอ้ยเพิ่งรู้
ไหนว่าหาใครไม่เจอเลยเนี่ยหนุมานแกอยู่ไหนวะรู้สึกว่าด่านมันกว้างไป
อยู่บ้าน
นี่ไงโอ้โหไปแล้วเนี่ย
Dark Evil โรงเรียนสาธิตนี่ บอกว่าสภานักเรียนไม่ได้ ห้ามใครแปะสภานักเรียนในห้อง ห้อง1/5ปั้น
อ่ะ
ห้อง1/5แปะหน้าสภานักเรียนเป็นไงอะตอนนี้
โอ้เล่นพี่
ทำไมเอ้ยมันเรียนกันยังไงวะอยากรู้
<laughs>
เลือกกันแบบว่าก็ลองมาเรียนเนี่ย
ไม่ใช่
เรียนอะไร
ภาษาอังกฤษอ่ะ
เอา ขอให้เป็นผู้ชายก่อนนะ
เข้าได้
โอ๊ยแอบทำไม
โอ้ไม่ต้องนี่ก็เป็นผู้ชายแล้วไงอ่ะ
เออใช่
อะไร
ตอนนี้ก็เป็นผู้ชายแล้วไงอ่ะ
โอ้ มันเดินมาแล้วเหรอวะ เออมันเดินมาแล้วจริง
โอ้โหเออด้วย
ๆอะไร ว่าเป็นผู้หญิง
จริงสิ
โคตรหญิงเลย
เขียนพูดละ
หมุน
ไม่มีอะไรละ
เดี๋ยวกูไม่อุ่นหนุนโรตี
เคารพให้ตัวเอง5 วิแล้วเดินจากไป คนที่ดีอ่ะมันต้องเคารพตัวเอง
เอาถั่วไหมเอาถั่วไหมเอาถั่วไหม ดักได้วิวได้ตายไป
อ๋อ ครับ จะกินคนเดียว
ไม่ได้กดสองครั้งก็ได้
บอกแล้ว
น้องปั้นเอาฮะเอ้ยไม่ใช่น้องกับนุ้ยนี่เฮ้ยไม่ใช่เออถูกแล้ว นะครับ ดีมากเลยสัส
ใช่
<laughs> ปั้นเป็นเด็ก
อ๋อ
ปั้นปั้นปั้น
เออยิงให้มันรู้ตำแหน่งซะงั้น
ปั้นมีอะไรถาม พรุ่งนี้เล่นเกมกี่โมง
6 โมงแล้วโห
6 โมงเย็นใช่ปะ
โมงเช้า
<laughs>
ได้เปล่าอ่ะ
ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องไปเรียน
โมงเช้าเหรอ โหเล่นเช้ากันเนาะ
ไม่อยากเรียนอ่ะ
อยากเรียนด้วย
นี่อยู่ห้องเดียวกับกายปะ
ฮะ
อยู่ห้องเดียวกับกายไหม
ห้องเดียวกัน
กายคือใครไม่รู้จัก
ว้าว
รู้จักแต่คิริโตะ
อะไรนะ
บอกว่า12 12
นะครับ
ใครสับมีดแน่อ๋อ
อืมอืมอืม
โอ้ย
<laughs>
เหลือกี่นาทีโอ้
ไอ้
ตาย
ไอ้เว้ย
นานไป
เล่นตอนนี้จบอะมึงทำอะไรเปล่า
ไป ไปเล่นเกม
เดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อนถ้าเล่นตอนนี้จบแล้วอะ
อ่ะฮะ เออใช่ว่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย เอ้ยเดี๋ยวกูไปกินข้าวด้วย
นี่แน่
KFC ยังไม่หมดเลยต้องกิน KFC หมดก่อน
ฮะ
ไม่งั้นจะมีคนแย่ง
12 11 11 นาที
นะครับ <laughs>
มีคนเข้ามาเหรอ
เขาชื่อกาย
อ๋อ
ขอแสดงความเสียใจด้วยกับพี่นกยูง
ชีโด ชี บอล
เขาได้ ปันปันปัน คิดว่าทีมใครจะชนะให้ทาย
ทีมมึงอะ
หนึ่งสองสามอะ
อะไรเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
เบอร์อะ ประธานนักเรียนอะคิดว่าใครจะชนะ
หนึ่งเอ้ยสอง
สาม
สามเออเพราะคุณจีเป็นคนบอก
สาม
ห้องไหนอะสามเบอร์สามนี่ใครมั่ง
มีคน
ขอบคุณ
มีสัตว์